มาดูข้างหลังเธอ
อัญญาลงมาลูกจะมีกินข้าวหนูทำอะไร ข้าวยังไม่หมดเลยของเราอะ
น้องพีน้องลงไปแล้วลูก
เรากินกรอบๆ
ป่าลงได้แล้วลูก
ลงได้แล้วแล้วไปนี่ไงพ่อพ่อเขาให้กรอบๆแล้วไงเดี๋ยวหนูหมดแล้วค่อยมาเอาใหม่
ใช่
โอเคไหมครับ
พอแล้วมั้งอ่า
ลงมาเร็ว
อ่า
ไม่ให้ไม่ให้เลย
ไปลูก
อร่อยไหมคะ
เอาอีกไหม เอาไหมลูก อย่ากินไปหมดเลยตัวนี้ ดูนะพี่ วนเวียนวนเวียนอยู่เนี่ย ไอวา ไปตามเจเจมาปะ
อัญญา
รู้แล้ว หมายถึงว่าให้ไปตามเจเจมาไง หมายถึงว่าไอวาอยู่ไหน
อ๋อ ไปตามไปตามไอวามาสิ
ไอวาอยู่ไหนคะ
อัญญาไปตามไอวาให้หน่อยสิคะ อ่ามามีให้กินแล้วหนูไปตามไอวามานะ
มาเลยหน้ากลม
ไปไปตามไอวามา
มาค่ะ
นั่นนั่นนั่น
ค่ะค่ะ โอเคไหม
อืม
ให้มาให้มามีกินข้าวก่อนได้ไหมคะ ได้ไหมอัญญาไปรอตรงนู้นได้ไหม
เอาดวง ปีนออกมาจากห้องเอง
ฮะ
หืม
ปีนออกมาจากห้องเอง
จริงป่ะคนนี้เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ตกลงมาไหม
จริง พี่ฟ้าบอก
เขาทำอะไรป้าเตยบอกว่าอะไร
บอกว่าน้องปีนออกมาจากข้อแล้วลูกแย่แล้ว
ใช่เขาเหยียบเขาเหยียบไดโน่
อ๋อ เหยียบไดโน่
นั่นนั่นนั่น
เก่งมากไอวา ใช่หรือเปล่าเป็นเรื่องที่เราต้องชมหรือเปล่าดูหน้ามันมี
มันก็เก่งแหละ แต่ว่ามันไม่ใช่ไง ไหน airplane ลูก
อันนี้อ่ะก็ไปตาเออก็ก็ไปเบส
ไหน พิธีพิธีตีให้พ่อฟังหน่อย ยิ้มด้วย เราเป็นนักดนตรีเราต้องยิ้ม เวลาโชว์อ่ะลูกเข้าใจไหมอ่ะ ไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอ เขิน เฮ้ยทำไร
อันไอ้พี่ธีทำอะไรครับ
นมน้องพีเหรอ
อืมพี่ธีจะกินนมไหมล่ะ
พิธีไม่กินนมมาหลายวันแล้วนะลูก เอาสักหน่อย
เขาเจ็บกับพุงแก้ม แต่นี่เขาหายแล้วนะ เหมือนเหมือนเขาไปกัดโดนกับพุงแก้มแล้วเป็นแผลค่ะ